สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านไปพบกับ อาจารย์เผ่าสุวรรณศักดิ์ศรีศิลปินแห่งชาติ สาขาสถาปัตยกรรม และมาเรียนรู้เรื่องราว สถาปัตยกรรม ในยุคสมัยรัตนโกสินทร์ บอกเลยนะครับว่าผลงานของอาจารย์เผ่าเนี่ยน่าสนใจเป็นอย่างมาก ถ้าทุกท่านพร้อมแล้ว ไปรับชมพร้อมๆกับผมได้เลยครับ
ผมอาจารย์เผ่าสุวรรณศักดิ์ศรีนะครับเป็นอาจารย์สอนที่คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์สอนสถาปัตยกรรมไทยระหว่างปีพ.ศ. 2525 จนเกษียณเมื่อปี 2555 เดิมเนี่ยก็มาช่วยอาจารย์ภิญโญสอนเพราะอาจารย์ภิญโญสุวรรณคีรีท่านก็เป็นครูบาอาจารย์ผมแล้วก็ปฏิบัติวิชาชีพส่วนใหญ่ก็เป็นงานสถาปัตยมาตั้งแต่เมื่อเข้ามาเป็นอาจารย์ ถ้ามองปั๊บเนี่ยนะอะไรที่เป็นจุดเด่นของเรือนไทย
ลวดลายหลังคากับตัว
อันนี้คือฝานะตรงนี้เขาเรียกฝาอันนี้ก็คือ พัดลมทั้งหมดเนี่ยก็คือหลังคาลักษณะเด่นของเรือนไทยก็คือรูปทรงของหลังคาถ้ามันมีความเรียวแหลมขึ้นไปไอ้หลังคาเนี่ยค่อนข้างชัน นะเวลาฝนตกลงบนหลังคาเนี่ยเขาก็จะให้หลังคาเนี่ยมันระบายน้ำได้เร็ว เพราะฉะนั้นลักษณะเด่นเนี่ยมีอยู่ 2-3 อย่างหนึ่งก็ที่เรามองเห็นแต่ไกลเลยเราก็จะเห็นทรงหลังคาก่อนอันถัดมาก็คือตัวฝา เขาเรียกฝาประกลที่เป็นฝาไม้ลักษณะเด่นอีกอันหนึ่งก็คือใต้ถุนที่เป็นโล่งๆที่เอาทีนี้ ลองเขียนเรือนไทยมาสักหลังนี้เอาหลังนี้ก็ได้ นะลองเขียนรูปตามนี้ที่ ไม่เป็นไรเบี้ยวก็ช่างมัน ตรงนั้นเรียกฝานะตรงนี้ฝา นี่มีฝีมือแล้วเนี่ย มีลักษณะเด่นทรงหลังคาเนี่ยเขียนปั้นลมเขียนอะไรเนี่ยก็แสดงว่าเนี่ยมีแววแสดงว่าเมื่อกี้ที่ประเด็นที่อาจารย์บอก character สำคัญของเรือนไทยเนี่ยเขาก็จับก็เขียนได้ แล้วก็เป็นหน้าที่ของสถาปนิกรุ่นต่อไปที่จะต้องช่วยกันจรรโลงรักษาสืบทอดบูรณะ ที่จะให้มีอายุยืนยาวต่อไปได้นานที่สุดเท่าที่จะนานได้ แล้วก็หวังว่ารุ่นลูกศิษย์ต่อๆไปในวันข้างหน้าก็จะต้องมีหน้าที่ที่จะต้องทำรวมทั้งบุคลากรผู้บริหารของดูแลรักษาสืบต่อไป ตราบนานเท่านาน
ความรู้สึกของผมรู้สึกมีความสุข และรู้สึกสนุกที่ได้วาดรูปเรือนไทยกับอาจารย์ครับ ผมเชื่อว่าท่านผู้ชมทุกท่านน่าจะได้เห็นถึงความน่าสนใจ และได้ความรู้เกี่ยวกับสถาปัตยกรรม หรือการออกแบบไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ